จริงๆแล้วโครงการ iBreezeview นะครับ เดิมแล้วบริเวณที่ตั้งของโครงการเป็นพื้นที่ที่สมัยก่อนทำเป็นไร่สับปะรดด้วยความที่เรามีพื้นที่ซึ่งเป็นทำเลที่เหมาะ ในการที่จะทำโครงการเราก็เลยเห็นพ้องกันว่าที่แปลงนี้เราจะทำเป็นโครงการบ้านจัดสรร โดยใช้ชื่อว่า iBreezeview ครับ ครับคือ หลักการของเราครับในการทำงานที่ iBreeze นะครับหลักการของเราคือในการออกแบบบ้านที่นี่นะครับเราจะออกแบบ จากงาน interior ก่อน จากงานภายในก่อนเพื่อที่จะให้มีมุมมองในการที่จะมองออกไปข้างนอกบ้าน จะสังเกตอย่างนี้ครับว่าบ้านที่นี่เนี่ยจะออกแบบให้ดูโปร่งโล่งสบายนะครับก็คือจะเน้นเรื่องของกระจกหน้าต่างเยอะแล้วก็เวลาเรานั่งมุมไหนเนี่ยเราก็เห็นหน้าบ้านเห็นข้างบ้าน เห็นสระว่ายน้ำครับ แบบเราเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ Prestige แล้วก็แบบ Luxury ครับ แล้วก็เป็นนวัตกรรมบ้านพลังงานสะอาด ซึ่งสองตัวนี้ครับเป็นตัวที่เราค่อนข้างที่จะใส่ใจกับ คุณภาพของบ้านและก็คุณภาพชีวิตของผู้ที่จะเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้าน ในระบบของการก่อสร้าง ในงานก่อสร้างของโครงการ iBreezeview ที่เราเป็นแนวทางก็คือบ้านทุกหลังจะเป็นระบบ on beam และ บ้านทุกหลัง เราจะใส่ใจกับรายละเอียด ดีเทลทุกจุดของบ้าน เสมือนหนึ่งว่าเราสร้างบ้านตัวเองครับ ในเรื่องของวัสดุในการที่นำมาก่อสร้างอาคารแล้วก็งานตกแต่งภายใน ทางโครงการมีความใส่ใจมากครับคือเน้นคุณภาพของวัสดุเป็นหลัก โดยให้เกิด คุณภาพในการ ทำบ้านแต่ละหลัง ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ในการใช้งานที่คงทนแล้วก็ ยืนยาว และเรายังมีการออกแบบ ตกแต่งภายในร่วมกับเจ้าของบ้านที่มาซื้อบ้านที่ iBreezeview ในทำเลที่ตั้งของโครงการ iBreezeview นะครับ เรายังเป็นจุดที่จะสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองหัวหิน ไม่ว่าจะเป็นวนอุทยานปรานบุรี ชายหาดสวนสนปฏิพัฒน์ และอุทยานประวัติศาสตร์ ในตัวเมืองจะมีชายหาดเขาตะเกียบ ซึ่งติดกับทางขึ้นวัดเขาตะเกียบ เหมาะสำหรับพักผ่อนและขึ้นไปสักการะบูชาชมวิวทิวทัศน์ นอกจากนั้นยังมีสถานที่พยาบาลที่มีคุณภาพ แหล่งช้อปปิ้งที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นห้างบลูพอร์ต ห้างมาร์เก็ตวิลเลจ มีสถานีรถไฟหัวหิน ซึ่งเร็วๆนี้ชาวหัวหินเราจะได้ใช้บริการรถไฟรางคู่ ซึ่งสะดวกต่อการเดินทาง หนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับพักผ่อนตากอากาศคือชายหาดหัวหิน ล่องใต้สามารถสักการะหลวงปู่ทวดที่วัดห้วยมงคล ที่ตั้งของโครงการ iBreezeview ครับ เรา สามารถที่จะเดินทางเข้ามาที่โครงการได้อย่างสะดวก ฝั่งทิศตะวันออกเรา เดินทางจากถนนเพชรเกษมตรงหัวหิน หนึ่งร้อยสิบสอง หรือที่เขาเรียกกันว่าบ้านหัวนาเข้ามาถึงโครงการเราประมาณ ห้าจุดสาม กิโลเมตร ใช้เวลาแค่ หก นาทีครับ อีกเส้นทางหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามาจาก กรุงเทพหรือว่ามาจากชะอำ คือเส้นบายพาสมันเป็นเส้นตัด ระหว่างถนนบายพาสแล้วก็เพชรเกษมที่จะเข้าในเมืองหัวหิน เราอยู่ห่างจากบายพาสแค่ สองจุดสาม กิโลเมตร เราใช้เวลาเดินทางแค่ สาม นาที